My friend มาทำอะไรตรงนี้ เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ ฉันทำสวนหย่อมของฉันใหม่ เธอห้ามมาแกะและมาแทะกินเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ ขอจับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม ได้หรือไม่ เอ๊ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ จะจับอะไรอ่ะ ฮะ จะจับยุงกินหรือยังไง หืม จะจับยุงกินหรือยังไง ฮะ เจ้าเคโลน้อย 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 สัตว์โลก สัตว์โลกน่ารัก ขอจับหน่อย เพิ่นเห็นแมงไหม เพิ่นเห็นแมง เพิ่นจ้องแมงไหมทุกคน ดู ดู วัฏจักรของสัตว์มีชีวิตที่จะต้องกินสิ่งที่เล็กกว่าตัวเองนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเคโลขายาว กำลังจะเขมือบเหยื่อ กำลังจับจ้องดูเหยื่อว่าจะได้กินเมื่อไหร่ ฉันได้ได้กินเมื่อไหร่ ฉันจะได้กินเมื่อไหร่ ดูแบบว่าจ้องสายตาแบบเอาเรื่องคือกันเลยเนี่ย จ้องแบบสายตาเอาเรื่องเนี่ย เคโล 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 เฮ้ย บุดาดา ดูสายตา สายตาเธอช่างน่ากลัว น่ากลัวจริงๆเลย โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ดินี่ ตัวใหญ่ดอก หัวใหญ่ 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 อู้ แบบว่ามือมันเนาะ แบบว่ามือ มือมันเหนียวมากเลยนะ ดูมือมันเหนียวอะ ดูแบบใกล้ๆอะ ว้าว ว้าว
แม้แต่จ้องถึงผิวหนังเลยอะ
เฮ้ย จะติดแบบ เอาแบบไก่สุดๆ ซูมให้เห็นแบบว่า ซูมให้เห็นแบบลายๆเต็มตัวเลยนะ เห็นหอนรูขุมขนเลยนะ ว้าย เคโล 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 เอาดูดู ดูมือมันเดี๋ยว โอ้ ตัวเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่เลยเด้อ ประมาณนี้ <laughs> ตัวจะกระเปียก พอซูมเข้าไปใกล้ๆดูดู บริซูมเลยแบบจ้องๆเลยอะ จ้องเข้าไปเลย อืม จ้องเข้าไปสุดๆ จ้องเข้าไปจนติดตัวเลย ติดตัวเลย
มันใหญ่
ตัวเล็กๆ แต่พอซูมเข้าไปแล้วตัวใหญ่มาก <laughs> ดู ตัวกระเปียกเดียวคลิปนี้ก็พามาดูสัตว์โลกค่ะทุกคน สัตว์โลกน่ารัก เพื่อนเพื่อนร่วมโลกค่ะ เพื่อนร่วมโลกนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเดดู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 ตู้ไปแล้ว
อยู่นี่
กระเด็นกระโดด
อยู่นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้จัดสวนหย่อมหน้าบ้าน จัดใหม่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบายทุกคน
มันเป็น